สองพระนางซุปตาแม่เหล็กแห่งยุคติ๊กเจษฎาภรณ์และแอนทองประสมร่วมงานละครด้วยกันแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แต่สร้างความประทับใจหนักมากกับผลงานโรแมนติก drama ความรักของเขมชาติและหนูเล็กสุริยาวดีคู่รักมหาวิทยาลัยที่มีเหตุทางครอบครัวให้เลิกราทำให้เขมชาติเจ็บช้ำไม่ไหว ได้เห็นการขับเคี่ยวฝีมือพ่อแง่แม่งอนที่อยู่บนพื้นฐานความรักเคมีดีงามทะลุจอ part drama น้ำตาพี่แอนดวลกับน้ำตาพี่ติ๊กบีบหัวใจคนดูสุดๆ แถมยังมีหล่อเทพพี่ก้องสหรัถกับสวยนางฟ้าศรีริต้ามาร่วมชิงหัวใจให้เชียร์กันไม่ถูกมาประทับใจกันอีกครั้งในละครอย่าลืมฉัน ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มตอนแรกวันศุกร์นี้ งานนี้พี่แอนมาขอแรงเชียร์แม่หนูเล็กเต็มที่เพราะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยู่ในความทรงจำพอรู้ว่าจะได้ชมอีกครั้งก็ดีใจหนักมากค่ะ
ดีใจอยากดูเหมือนกันนะคะ เพราะเรื่องนี้ออกอากาศเมื่อไหร่คนก็ดู เพราะว่ามันเป็นเรื่องคลาสสิกโอ้น้ำตาแอนอาจจะแพ้พี่ติ๊กนะพี่ติ๊กน่าจะเยอะกว่า เพราะแอนเป็นประเภทแบบเศร้าลึกเขาจะปล่อยกว่าระเบิดกว่า อย่าลืมฉันนะคะ จะกลับมา on air อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ
ติดตามความสนุกสุดคลาสสิกของบทประพันธ์และการแสดงเฉียบขาดของพี่แอนทองประสมกันอีกครั้ง ในละครอย่าลืมฉันทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ